จับตารอบทิศวันนี้เริ่มที่โครงการใช้งบประมาณ 3,500 ล้านบาท เพื่อบริหารจัดการน้ำท่วมน้ำแล้งค่ะกำลังพูดถึงโครงการประตูระบายน้ำกรงปีนังในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะคุณผู้ชมคะระหว่างนี้โครงการยังอยู่ระหว่างการสำรวจออกแบบค่ะแต่ว่าเครือข่ายภาคประชาชนตั้งข้อสังเกตว่าประชาชนในพื้นที่จำนวนมากไม่ได้เห็นด้วยกับโครงการนี้ค่ะแต่ทำไมกรมชลประทานถึงยังเดินหน้าและระบุว่าโครงการนี้ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนแล้ว ย้อนไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้เองค่ะเกิดน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดยะลาเหตุการณ์นั้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างโดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจตัวเมือง น้ำท่วมทำให้ปภ.จังหวัดยะลาสรุปความเสียหายก่อนที่จะระบุว่าเหตุการณ์มีผู้เสียชีวิต 4 คนมีผู้ได้รับผลกระทบกว่า 180,000 คน ทั้งยังมีโครงสร้างพื้นฐานและทรัพย์สินของชาวบ้านเสียหายเป็นจำนวนมากสาเหตุเกิดจากฝนที่ตกหนักผิดปกติหรือที่เรียกว่าเรนบอมทำให้เกิดน้ำทะลักเข้าเขตเมืองยะลาทั้งจากฝั่งแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีถือเป็นสถานการณ์น้ำท่วมหนักที่สุดในรอบ 60 ปี เหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นค่ะทำให้โครงการประตูระบายน้ำกรงปีนังถูกนำมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งซึ่งโครงการนี้มีสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 16 กรมชลประทานเป็นคนที่รับผิดชอบ โครงการนี้ระบุว่าใช้งบประมาณ 3,500 ล้านบาทภายในโครงการประกอบด้วยประตูระบายน้ำ 8 ช่องทำนบดินปิดลำน้ำเดิมทางผ่านปลามีโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำระบบส่งน้ำชลประทานฝั่งซ้ายความยาวคลองกว่า 44 กิโลเมตร ส่วนฝั่งขวาค่ะพบว่าความยาวคลองกำหนดไว้ที่ประมาณ 19 กิโลเมตรมีท่อส่งน้ำ2ส่วนทั้งยังมีบ่อพักน้ำโดยส่วนที่ 1 พื้นที่ตำบลกรงปีนังความยาวท่อ 21 กิโลเมตรส่วนในพื้นที่ตำบลบุรีความยาว 27 กิโลเมตร นอกจากนี้ก็ยังมีถนนมีสะพานข้ามลำน้ำเชื่อมไปยังเกาะกลางซึ่งอนาคตจะพัฒนาเป็นสวนสาธารณะ ชลประทานระบุว่าประโยชน์ของโครงการนี้จะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนเพื่อส่งน้ำให้กับพื้นที่เกษตรกว่า 50,000 ไร่ขณะเดียวกันก็จะใช้เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและเพื่อบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ ถามถึงขั้นตอนการดำเนินโครงการค่ะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการสำรวจออกแบบโครงการก่อนที่จะนำเสนอโครงการต่อคณะรัฐมนตรี ชลประทานยังแจ้งว่าได้ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA มาตั้งแต่ปี 2560 มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทุกขั้นตอนนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะข้อมูลอีกด้านหนึ่งมีความเคลื่อนไหวจากเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ซึ่งออกมาคัดค้านและขอให้ทบทวนโครงการนี้บอกว่าไม่ใช่โครงการที่เกิดจากความต้องการของประชาชนโดยเฉพาะชาวบ้านที่อาศัยในพื้นที่ก่อสร้าง นอกจากนี้ก็ยังไม่เชื่อว่าโครงการจะช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในตัวเมืองยะลาได้จริงเพราะว่าที่ผ่านมาในลุ่มน้ำปัตตานีก็มีทั้งเขื่อนบางลางและเขื่อนแม่ลานแต่ก็ยังเกิดน้ำท่วม ซึ่งน้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาค่ะก็เกิดจากหลายปัจจัยด้วยโดยเฉพาะจากสภาพอากาศทำให้เรื่องของการสร้างประตูระบายน้ำอาจไม่ตอบโจทย์ เครือข่ายตามเฝ้าระวังโครงการพัฒนาปัตตานียังตั้งข้อสังเกตถึงกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนซึ่งกรมชลประทานอ้างว่าดำเนินการตามขั้นตอน แต่เครือข่ายระบุว่าการจัดเวทีไม่กี่ครั้งและมีการโหวตไม่เห็นด้วยกับโครงการมากกว่า90%แต่ทำไมโครงการกลับเดินหน้าต่อ
กว่า 90% คือคนไม่เอาเขื่อนแน่นอน เพราะมันก็พิสูจน์ได้จาก เวทีที่เขาทำประชาคมประมาณปี 60 61 เนี่ยเขาก็ชวนคนมาเนี่ยคนเกือบ 100% คือไม่เอาเขื่อน ก็เขาบ้านก็คือเข้าใจว่าเงียบไปแล้ว แต่พอผ่านมาปี 66 เนี่ยอยู่ดีรัฐก็ไปคุยกันที่อำเภอว่าจะมาไกล่เกลี่ยซื้อเรื่องที่ดินเนี่ยแล้วกระบวนการมีส่วนร่วมเมื่อก่อนคืออะไร รัฐไปทำตอนไหนพอไปสืบปุ๊บรัฐว่ามีเวทีเนี่ยทำจากที่อื่นอีกหลายเวที ก็พอไปสืบค้นด้วยแทบจะไม่มีคนที่จะไปร่วมในเวทีนั้นเลย เขาก็บอกต่อก็มีผู้นำไปร่วมแล้ว แต่ผู้นำไม่บอกต่อ
จากการอ่านข้อมูลรายงาน EIA มีข้อความช่วงหนึ่งนะคะที่ระบุว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงฤดูแล้งของจังหวัดยะลาซึ่งชาวบ้านรวมถึงเครือข่ายบอกว่านี่เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะก็เลยตั้งคำถามเกี่ยวกับรายงานฉบับนี้รวมถึงขั้นตอนการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆซึ่งพยายามผลักดันโครงการให้เกิดขึ้นเพื่อหวังประโยชน์จากการก่อสร้างเท่านั้นหรือไม่ และรายละเอียดของโครงการก็ยังอ้างว่ามีการทำท่อส่งน้ำส่งไปยัง2ตำบล ซึ่งพบว่าเป็นพื้นที่ก่อตั้งโรงไฟฟ้าซึ่งจำเป็นต้องใช้น้ำปริมาณมากนั่นจึงอาจเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนโดยตรง ก่อนหน้านี้ตัวแทนชาวบ้านนำรายชื่อคนที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการรวมมากกว่า 1,000 รายชื่อเสนอให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 16 สอบต.แต่กลับไม่มีการตอบกลับ นอกจากนี้ยังระบุว่าแกนนำที่ร่วมเดินหน้าคัดค้านมักจะได้รับคำเตือนถูกติดตามแล้วก็ถูกผลักให้ไปเป็นกลุ่มแนวร่วมในพื้นที่
ผู้นำเยาวชนในพื้นที่หลายคนถูกติดตามถูกคุกคามถูกส่งเมสเสจว่าให้ระวังตัวไหนนะถ้าขับเคลื่อนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นแนวร่วมได้ทั้งที่เรามองว่าการพัฒนาการวิพากษ์วิจารณ์แนวนโยบายของรัฐเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานอยู่แล้วไม่มีกฎหมายพิเศษกฎหมายปกติเนี่ยมันก็ทำได้อยู่แล้วไม่ใช่รัฐจะมองว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นแนวร่วมของอีกฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐทั้งหมดเนี่ยนี่เป็นสิทธิที่ทุกคนในชุมชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นี่คือความไม่ตรงไปตรงมาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตามแผนโครงการประตูระบายน้ำกรงปีนังกำหนดนะคะว่าจะเสนอเปิดโครงการต่อคณะรัฐมนตรีก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างและเริ่มก่อสร้างในปี 2570 ค่ะ